สวัสดีครับพบกับเอ็มไฟฟ้านะครับ วันนี้จะมาทำการเปลี่ยนคาปาซิเตอร์นะครับ เนื่องจาก พัดลมตัวนี้ หมุนไม่แรงนะครับ ก็เลยทำการเปลี่ยนคาปาซิเตอร์ใหม่นะครับ เรามาดูวิธีกันเลยนะครับ อันนี้เราเช็คคาปาซิเตอร์ที่เราซื้อมาใหม่นะครับ ว่าใช้ได้หรือเปล่า อันนี้เป็น2ไมโครฟารัดนะครับ มาทำการวัดกันเลยนะครับ อันนี้เป็นตัวใหม่นะครับ อันนี้ใช้ได้นะครับ ตอนต่อไปเราก็มาทำการบักกีนะครับ เนื่องจากคาปาซิเตอร์ตัวนี้เป็นแบบเสียบนะครับ ไม่มีสายนะครับ ก็เลยทำการบักกีเพื่อจะ ไปต่อกับ ตัวเก่าที่เรารื้อไว้นะครับ ที่เราจะทำการรื้อ พัดลมข้างบนนะครับ นี่ครับต่ออย่างละเส้นนะครับ ใช้หัวแรงในการบักกีนะครับ แล้วก็ตะกั่วจี้เข้าไปนะครับ ตามดังภาพเลยนะครับสองข้างเลยนะครับ ให้แน่นเลยนะครับ ก็จะเสร็จแล้วนะครับ อันนี้เรามาทำการรื้อคาปาซิเตอร์ตัวเก่านะครับ อันนี้มันแกะยากนะครับ ผมก็เลยไม่ได้รื้ออันเก่านะครับ ก็ตัดต่อวงจรออกเลยนะครับ แล้วก็ทำการ ต่อคาปาซิเตอร์ตัวใหม่ที่เราบักกีเมื่อกี้นี้เข้าไปนะครับ ดังภาพเลยนะครับ อย่างละเส้นเลยนะครับ เรารื้อออกมาตรงไหนเราก็ใส่ไปตรงนั้นนะครับ ต่อเสร็จแล้วเราก็พันผ้าเทปพันสายไฟให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นเราก็ทำการเก็บคาปาซิเตอร์ให้เรียบร้อยนะครับ ไม่ให้มันร่วงมาขูดกับ หัวมอเตอร์พัดลมเพดานนะครับ แล้วก็ ปิดฝาครอบให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาทำการ ลองนะครับที่เราเปลี่ยน คาปาซิเตอร์ไปนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับก็จะแรงกว่าเดิมนะครับ ก็ขอบคุณคลิปนี้ด้วยนะครับที่รับชมนะครับ ฝากติดตาม M ไฟฟ้า EL ด้วยนะครับขอบคุณครับ